อันนี้ครับผมพี่น้องตลาดไก่ บองบองติงลมมันนี่บอง อ๋อ คือถ้าดีงามๆก็ ร้อย ครับผมเก้าห้าครับผม อืม ใครบางงามไปได้เก้าสิบห้าถ้างามๆได้ก็ร้อยหนึ่งครับผม จวดครับพี่น้องครับพี่น้องตอนนี้กำลังเดินทางสู่ ช่องจอมครับผมช่องจอมกัมพูเชียช่องจอม บ้านดานครับผม กำลังเดินทางครับผมว่าสิไปเบิ่งตลาดไก่ครับพี่น้อง อ่าพี่น้องถามกันเข้ามาหลายครับผม ถามกันเข้ามาเยอะว่าจะพาไปดูตลาดไก่บ้านครับ ว่าเขารับซื้อกันโลเท่าไหร่ตอนนี้ อ่าครับผมก่อนที่ฮอดสามแยกบ้านดาน มันจะมีตลาดไก่อยู่ข้างหน้าก่อนประมาณสองเจ้าครับผม สองเจ้าสองเจ้า เอาไปจวดกันเลยครับผมพี่น้อง จวดคุณนะครับข้างหน้าเป็นสามแยกสามแยกบ้านดานเลี้ยวซ้ายไปอำเภอ สังขะครับผม ถ้าตรงไปก็ตลาดช่องจอม นี่ครับผมเอาตีไฟเลี้ยวเลี้ยวซ้ายไปกันครับผมมันจะมีตลาดอยู่แถวนี้แหละ ตอกแตกตอกแตกตอกแตก ส่วนดากจักรยานนะครับพี่น้อง จวดเลยครับ ตอกแตกตอกแตกตอกแตก เนี่ยตลาดไก่จะอยู่ซ้ายมือนี่แหละครับผมแถวสายสายนี่แหละ แต่ผมเดาออกผิดนะ มันจะอยู่ในบ้านครับผม ซ้ายมือเฮียหุยรับซื้อไก่ กุ๊กกุ๊กไก่ แสดงว่า อ๋อช่วงนี้ครับผมช่วงนี้เป็นช่วงโดนตาครับผมนี่ไก่มีสองสามตัว เฮียหุยรับซื้อไก่ เดี๋ยวเราไปตลาดข้างหน้ากันครับผมพี่น้อง นี่นี่เฮียหุยรับซื้อไก่ ไก่เอฟเอฟ เฮียหุยรับซื้อไก่เป็ดเทศสาม ไก่สามสายพันธุ์ ไก่บ้านครับไก่บ้านไก่บ้านไก่บ้าน เอาเฮียน่าเหมือนเหมือนน่ะ มาเต้บ่ โอ้ โลนมันบาท โลมันประมาณ โอโลมารอยครับผมโลมารอย โลหนึ่งร้อยครับพี่น้องกันว่า แต่ว่าตอนนี้มันมีไก่ครับผมช่วงเทศกาลโดนตายากอยู่ครับพี่น้อง อ่าโดนตา จวดเดี๋ยวครับไปเบิ่งฟาร์มไก่ขนาดครับผม ไปขนาดเอา โลละร้อยครับบางนี้ครับผมตัวนี้ก็เป็น สามแยกครับผมสามแยกเมื่อกี้ซ้ำนี่ก็หูกันแล้วนะครับผมโลมันร้อยบาท โลละร้อยครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งขนาด คือเป็นช่วงเทศกาลครับผมเทศกาลอ่าโดนตาโดนตาเขมรนี่สิ โดนครับผมแล้วก็โดนตาแถวบ้านเฮานี่ก็ผ่านพ้นมาแล้ว ก็เป็นช่วงหน้าหนาวเขาก็หาปูหาปลากันครับผม บางคนกับบ้านแนวไกลขึ้นมา ก็คิดว่าเขาคิดว่าพ่อค้าเขมรนี่สิบ้านได้ขึ้นมาครับผมจากช่องจอม ครับ ครับผมก็ทักทายกันนะครับผมครับสวัสดีครับบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรครับผมสิพา ไปไขปัญหาตลาดไก่ครับผม มองว่ากันกับเฮียหุยครับผมเฮียหุย เฮียหุยเฮียหุยคือจวดแท้ เฮียหุยนี่รับ โลละร้อยครับผมพี่น้องโลละร้อยนะครับผมโลละร้อยนะ เข้าใจตรงกันนะครับพี่น้องเมื่อกี้ ไก่สามสายพันธุ์ก็เอาแต่ว่ามันอาจสิถือก็ได้ครับผม ไก่สามสายพันธุ์ สามสายเลือดว่าท่านเลือดดำเลือดแดงเลือดเขียว อันนี้ผมก็เดาสถานการณ์เอาด้วยครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งตลาดไก่กันด้านหน้ากันมีหม้องใดอีกเนาะเนาะ ตลาดไก่ เหมือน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 นี่ก็เป็นตลาดช่องจอม ปึ๊บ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 นี่ก็ ตลาดช่องจอมโอ้ยสกปรกกันเนาะขยงขยะ บ่เฮ็ดความสะอาดเอาเลย ด้านซ้ายมือผมนี่ไปครับเป็นขายเสื้อผ้า พวก อ่า หลายอย่างครับผมวิทยุโทรทัศน์เทป เครื่องเสียง เอ็ม พี สี่ เอ็ม พี ห้า มีไว้แล้วครับผ้าห่ม ผ้าขนหนู กางเกงนอกกางเกงในครับมีหมด อืม นี่ครับผมตลาดไก่จะอยู่ด้านในอีกฝั่งหนึ่ง ถือว่ามืออื่นมืออื่นเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอีกครับผม พรุ่งนี้ค่อยมาดูอีก แต่ว่าวันนี้ผมสิพาเบิ่งกันได้ครับผมให้พอจักหม่องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นั่นครับผมเข่งไก่ คนขายเขาสีหูครับผม เดี๋ยวเจาะตลาดไก่ครับผมนำไปเลยครับผมเข่งไก่ วันนี้สิได้ราคาแพงมั่งนี่แข่งเข้ามาเลยนานเขาเลี้ยวแล้วครับผม เขาก็เลี้ยวไปได้เขาชัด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  ติ๊กตอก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 พาเจาะครับผมพาเจาะยังไงเลย พาเจาะตลาดไก่ ทางเข้าครับผมพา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 ไปพาไป แป๊บปีปู ปีโพ โอ้นี่ไงนี่ไงเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว เห็นแล้ว เราต้องนำไปพุ่นโอ้นี่ไก่ตลาดไก่ ไอ้ เดี๋ยวเราต้องไปเจาะเจาะไม้มาเลย นี่ครับผมมาหอดตลาดไก่เฮ้าแล้วครับผมพี่น้อง
แต่ถ้าชง เต้ไม่ใช่ชง
อ่ะอันนี้อยู่ไสนี่
โอ้นี่อยู่บ้านตะเคียน
โอ้มันตะเคียนนี่
ครับผม
อืม
อ่ะอ่ะตอนนี้โลประมาณโลประมาณตอนนี้โลประมาณโลร้อย
โลร้อย
โลละร้อยเนาะ ไก่บ้านครับไก่บ้านโลร้อยครับพี่น้อง นี่มีแต่ทมๆเลย นี่ครับผม มันมีขึ้นมีลงครับผม มีมีมีขึ้นมีลงเนาะ
ดีขึ้นมีลง
เออ
แต่ถ้าไกลวันไหนไกลเยอะก็วันไหนไม่เคยมีไกลก็ไกลมันจะขึ้น
อ๋อ <laughs> มือใดบ่ค่อยมีไก่เด้อพี่น้องมามือบ่มีไก่เด้อครับเด้อ <laughs> แม่นบ่ลุง
เป็นร้อยโลเลย
<laughs> นี่ครับผมอืม
คนสามสาย
อยู่ตรงนี้เพิ่น
สามสายนี่
รับ ครับผม
สามสาย
โอ้บนได้ไก่เพิ่นทั้งเพิ่นก็หลายกัน ครับผมพี่น้อง
จอนมันเดิน
มากันได้ครับผมตลาดช่องจอมครับผมพูดไปเพิ่นก็หลายกัน
กิโลมันมีอยู่นะร้อยโลนี่ สามสายแบบไหน สามสายแบบคนสีเหลืองสีดำนี่นี่แหละ
มีกันบ่ป่ะไก่สามสาย
จ้องจ้องสามสายนะ มีอยู่ นี่นี่นี่เจอเลยสามสาย
เปลืองหัวอาหารบ่ ผมเคยเลี้ยงแล้วมัน
สามสายแต่มันบ่อ้วนเลยมันจอย
มันจ่อยไหม ถ้าแม่นมันมันสิมีกระดูกกระลังกันไหม
เออนั่นแหละ
แต่ไก่บ้านนี่
ทางอย่างเหี่ยวน้อยมันบ่อ้วนได้สามสาย
อันนี้เลี้ยงเองบ่คือว่าไปรับซื้อเพิ่นมา
ตรงนี้ไปซื้อมาจ้ะ
อ๋อนี่ครับผม
สามสายดูแต่คนก็รู้เรา
เดี๋ยว ตอนนี้โลลอยนะครับพี่น้อง อืมมาจากไสล่ะป่ะ
จากทับท่าน
ห้วยทับท่าน
นี่เลยมานู่นนี่ทับท่านทับขะนี่
อ๋อเจ้าสังฆานี่
จ้า
ครับผม
เอาไปอาบเรียบร้อยอ่ะ
อืมไก่บ้านครับผมราคาดีช่วงนี้เลี้ยงกันไว้ด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งตลาดทับพุ่นพูดของคุณ เพิ่นขาย ครับบางพุ่น พูด
อ่ะ
นี่สามสายมันสิบ่มีคนนี่ เออ
ตายเยอะตายเร็วด้วย
เพิ่น เพิ่นบ่รับซื้อนะครับผม
มันตายไว้นำ
อ่าบ่มีคนมาสิยาวมาเด้อครับบาโยโมเด้อ นี่ ขาย ต่อคนเต็มๆมาครับนี่ทำงานนี่นี่จังโมนี่นี่โมนี่โมนี่
เนี่ยไอ้เป็ดดำน่ะเอาไหม
นี่
เป็ดน่ะ เป็ดดำ เป็ด ดำเอาได้อยู่ไหม จ้า จ้าแต่ถูกโลห้าสิบห้า
อืม
ห้าสิบห้าโอ้เขาจะขายให้ไหมเนี่ย โอ้ยจะเอามาก็ได้เป็ด ก็ถ่ายน้ำหนักเยอะด้วย ให้น้ำหนักเยอะก็คือ
สามสายไม่ไม่เอาเลยบ่สามสาย
ซ้ำไซ ไม่เอาพี่
ไม่เอา
ตัวนี้เขาซอยซื้อ
โอ้ไม่ไม่มีอยู่ขนาดคนนั้นรับซื้ออยู่
ซ้ำไซซ้ำไซนี่
นู่นสามสายทางนี้เนาะ
ซ้ำไซเนี่ย
นี่นี่นี่เจ้านี่
เอาไปนะมันตายเร็วอะ
นี่นี่เจ้านี่เพิ่นว่าเฮียห้องเฮียห้องนี่
อืม
ลองไปถามมาเรื่องนี่
เออ
นี่นี่
บอกตัวนี้เขาซอยอยู่
อ๋อ
พี่พี่อยากทำราคานู่นเขาเขาซื้อเยอะเมื่อกี้นู่นน่ะ
จุดไหนจุดไหน
นู่นนู่นเห็นไหม สามสายนะ
ไอไอตรงนี้บ่ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
นู่นน่ะเห็นไหมเยอะเลย
โอเคโอเค
ไป นู่นนั่นแหละไปดูเขา
โอเคครับ
ตายเยอะเลยเต็มเลย
เดี๋ยวจะให้เขามาขาย เยอะๆเลยแหละ
นั่นแหละนั่นแหละไปดู
อันนี้ครับผมพี่น้องตลาดไก่ บ้องบ้องติงลมมันนี่บ้อง
ខ្ញុំទិញមួយគីឡូកៅសិបប្រាំល្អ
อ๋อ คือถ้าดีงามๆก็ ร้อย ครับผมเก้าห้าครับผม อืม ใครบางงามไปได้เก้าสิบห้าถ้างามๆก็ร้อยหนึ่งครับผม จวดครับพี่น้อง ครับพี่น้องตลาดไก่ครับผม พี่พี่ครับไอ ถ้ามาไกลต้องขอใบอนุญาตหรอครับ
ครับไปเคลื่อนย้าย
ใบเคลื่อนย้ายครับปอ
นี่ก็มี ผลสวอป
อ๋อครับผม
ตรวจโรค
เพิ่นเป็นสารวัตร ปศุสัตว์ครับผมพี่น้อง มาไกลๆนี่เป็นการค้าเลยเพิ่นว่าให้เฮ็ดใบอนุญาตมาได้ครับเพิ่นไปขอใบอนุญาตขอจากที่ไหนนะพี่ใบอนุญาต ใบอนุญาตต้องไปขอจาก ต้นทางครับผมพี่น้องต้นทางด้วยครับอืม โอเคครับผมเฮาก็ได้เห็นตลาดไก่กันแล้ว มันมีหลายหม่องอยู่แต่ว่าผมขี่ขี่ข้านไปนะครับพุ่นนะ พูดครับพี่น้องพูด ทางพุ่น ไปเบิ่งบอลนั่น นั่นนะ ไปเบิ่งข้างนอกดีกว่าเนาะ เราไปเนาะ ไปปะ ไปพุ่นดีกว่า โอเคครับผมตลาดไก่กะอยู่ตลาดช่องจอมครับผมพูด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 ไป นี่ครับผมถึงเป็ดถึงไก่ เข้ามาพร้อมนี่ เฮาสิพาขี่วนด้วยครับผมตลาดไก่ช่องจอมมีหลายแห่งครับผม ครบเซตครับผม อืม ไม่ต้องถอยครับผมเรื่องการตลาดไก่กันครับผมมันเปรียบ เข้าไทยนี่ นั่นนั่นคุณบีซูมเลย ดู เอา ตกลงเลยป่ะ เห็นซ้ำ อืมตลาดไก่ครับผมพี่น้องโอ้ยมีทุกตลาด นี่ครับผมตอนนี้ก็เป็น อีกบางหนึงครับผมที่ สลับสื่อครับผมไก่เพียบหลายแห้งจวดครับผม นี่สถานที่รับซื้อขายสัตว์ปีกครับผมจวดเพิ่นว่า อืมกลับมาค้าพากันมาขายกันหลายแห้งเนาะครับผมจวดจวดแห้งนั่นเห็นบ่อุ้ยพุ่นคักแห้งเลยเห็นบ่จวดแห้งนะ
รู้เตรียมเลย
เห็นบ่เห็นบ่
ตายหลงเนาะ
นี่ครับพี่น้องจวดเห็นบ่ เสียวหลายบ่ได้ครับผมนี่เห็นบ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 ่คักเลยไก่เอา ไก่ตลาดสัตว์ปีกครับผม มาซื้อมาขายกันได้ครับผม
คือว่าภาพ
หืม
ภาพนิ่ง
ขายไป
ภาพนิ่ง เดี๋ยวจะ
อืม ถ้าก็ไปกันครับผมเพราะว่า
เดี๋ยวจอดเซเว่นเด้อ
เตือนมาไทยเขาก็ตกใจครับพี่น้องเขายันว่าเพราะว่ามี เองก็เขายันเป็นสารวัตรสัตว์ปีกไหมมาคูเขานะครับผมเมื่อกี้ ถ้าคูบ่คูหรอกผมหูหรอก เขาย่านนะ มันไทยสารวัตรสัตว์ปีกไปสารวัตรสัตว์ปีกเลยครับ สอบถามยังกับบ่ก่อยตอบครับผม
ฟัง
เพิ่น มีดินประซิวหลายครับผมเพิ่นบ่มีมาดดอก แต่ว่าเขมรบางร้านก็เก้าสิบห้าครับผมบางร้านก็ร้อยครับผม ร้อยหนึ่ง เต็มร้อยเด้อ ครับผมสำหรับตลาดไก่เสาร์นี้ครับผมมีราคาตอนนี้รับซื้อโลละร้อยครับผมวันไหนถ้าไก่ไม่มี ไก่ไม่มีก็รับซื้อโลโลโลแพงนะแล้วแต่ตามตลาดครับผมเป็นว่า โอเคครับผม โอเคครับผมพี่น้องผมกับผ้าเดี๋ยวพาไปตลาดไก่มันก็ขึ้นอยู่กับการตลาดผันผวนนะครับเนาะ บางหมองก็ซื้อโลเก้าสิบห้าบางเทื่อก็ไปเข้ากับย่านเขาเพราะว่ามัน เขาย่านสารวัตรปศุสัตว์แต่ว่าบ้านทางไกลนี่ก็ต้องเฮ็ดใบจากต้นทางมาคือเฮ็ดเพื่อการค้า ก็มาขายได้เลยเลยครับผมโลละ <coughs> โลละ หนึ่งร้อยครับผมตอนนี้ แต่บ่มีคนเขาก็ซอยครับผม บ่มีขนไก่บ่มีขนนี่ถ้าคนหาย เขาเขมรนี่สิเอิ้นว่าเป็นไก่อันนี้เลยนะครับพี่น้องไก่อ่า เป็นไก่สามสายพันธุ์ แต่มันก็เป็นไก่บ้านเลยครับผมถ้าเอาไปขังไว้เลี้ยงหัวหานนี่มันจิกคนกันขาดครับผมไก่มื้อนี้ ครับผมกับพันผวนกับสอบถามเมื่อกี้ที่เขาไปไทยเขาก็มีสารวัตรปศุสัตว์เข้าไปรถเข้ามา ผมสอบถามเพิ่นกับบ่ค่อยปากค่อยติงแล้วครับพี่น้อง เพิ่นนี่ หันข้างให้กล้องนะครับผมบ่เว้าบ่ยังเลยครับผม นี่แหละครับผมสารวัตร ประมาทกันทุกคนเนาะ ครับผมพี่น้อง คิดว่าแต่สิมาดแบบตำรวจคือตำรวจอืม <coughs> เขามาสอบถามเขาเผื่ออยากเป็นการค้าขายครับผมเขาบ่ได้มาเห็นยังเจ้าดอกมีการถามอีกถ่ายไปทำไรถ่ายไปทำไรถ่ายไปหยังอืมก็ถ่ายไปให้ ให้ลูกให้ เอฟ ซี ให้ผู้ที่สิมาขายไก่เขาได้ฮู้ว่าตลาดอยู่ไสกันนะปกติเฮ็ดให้เขมรพ่อค้าเขมรก็ย่านกันนะครับผม อืม โอเคครับผมพี่น้องมาขายได้ครับผมตลาดจองจองครับผมตอนนี้โลละร้อยนะครับพี่น้องโลละร้อย <coughs> เดี๋ยวตรงเรียนอ้อมก่อนนะครับผม เรียนอ้อมเบิ่งก่อนถามราคาเบิ่งก่อนครับผม ถ้าโลละเก้าสิบห้านี่เชียวอยู่บ่พี่น้องเขาก็เอาโลละร้อยนะครับเนาะ หูกันแล้วสำหรับตลาดไก่ช่องจอมครับผม พากันเข้ามาได้ครับผม เป็นช่องจอมนี่ครับผมช่องจอม